สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณย่าพาชิมนะคะ คลิปนี้คุณย่าจะพาไปชมหมู่บ้านผาหมีในช่วงฤดูร้อนของเดือนเมษายนกันค่ะ เรามารับชมกันนะคะว่า อากาศจะร้อนสักแค่ไหนและมีอะไรให้ชมกันบ้าง เชิญรับชมได้เลยค่ะระหว่างที่เราขับรถขึ้นมานะคะ รู้สึกได้เลยค่ะว่าอากาศไม่ร้อนอย่างที่คิดนะคะ อากาศกำลังสบายสบายเลยค่ะถึงแล้วค่ะ หมู่บ้านผาหมีและเราแวะที่ร้านกาแฟดอยผาหมีกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่ากาแฟร้านนี้จะอร่อยสักแค่ไหนนะคะระหว่างที่เรารอกาแฟนะคะ เราก็มาชมรอบๆร้านนี้เลยค่ะ เราก็ได้เจอกับสิ่งที่สวยงามนะคะ เป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ วิธีการชงกาแฟของสมัยก่อนนะคะกาแฟนะคะที่คั่วแล้วและก็ขนมต่างๆนะคะ พร้อมกับน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งป่านะคะ เขาก็มีวางขายค่ะ ที่มองเห็นนั่งชิลๆนะคะ และเห็นแต่ด้านหลังนะคะ นั่นคือหลานชายคุณย่าเองค่ะ มาแล้วค่ะ กาแฟหอมๆนะคะ พร้อมด้วยขนมอร่อยๆค่ะ หอมจริงๆค่ะ กาแฟร้านนี้นะคะ แถมวิวทิวทัศน์ที่ร้านนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ คุณย่าอยากแนะนำให้ทุกๆท่านนะคะ มาเที่ยวที่ดอยผาหมีค่ะ มาเดือนไหนก็ได้ช่วงไหนก็ได้ค่ะ อากาศไม่ร้อนเลยค่ะ นั่งจิบกาแฟชิลๆมองไปข้างหน้านะคะ เราก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆเลยค่ะ บนดอยผาหมีในช่วงนี้นะคะ ถ้าใครขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นต้นลิ้นจี่กำลังออกลูกค่ะ มากเลยนะคะ มากมายจริงๆค่ะ โอ้ เห็นแล้วอยากทานลิ้นจี่เลยค่ะ แต่ยังไม่สุกนะคะ ต้องรออีกค่ะ เพราะตอนนี้ลูกยังเป็นสีเขียวอยู่นะคะ รอเป็นลูกสีแดงก่อนนะคะ สิ่งที่คุณย่าประทับใจของผาหมีนะคะ ก็อากาศนี่แหละค่ะ อากาศกำลังสบายสบายเลยนะคะ ไม่ร้อนเลยค่ะ และก็ไม่หนาวมากนะคะ สบายจริงๆค่ะ ชิลๆนะคะ บนดอยผาหมีนี่น่าเที่ยวจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาว หน้าร้อนนะคะ ก็เที่ยวสบายๆเลยค่ะ สำหรับท่านที่มองหาที่เที่ยวช่วงหน้าร้อนนะคะ คุณย่าก็อยากแนะนำลองไปเที่ยวดูนะคะ ที่ดอยผาหมีค่ะ ขอขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิป หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้คุณย่าพาชิมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ